สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เยียวยาจังพอดแคสต์นะคะที่ที่จะทำให้ใจคุณหายพัง โดยอาจจะไม่ต้องพึ่งยานอนหลับ แต่พึ่งเสียงหัวเราะแทนเชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะเคยเจอนะคะ คืออยู่ดีๆ คนที่คุยกันในแชทเนี่ยก็หายไปซะงั้น แหล่งข้อมูลที่เรามีวันนี้เจาะลึกเรื่องนี้ได้น่าสนใจมากเลยค่ะ ตั้งแต่มุมมองที่แบบเข้าใจได้ ไปจนถึงวิธีรับมือที่เราอาจคาดไม่ถึงเลย เป้าหมายวันนี้ก็คือ เราจะมากลั่นเอาความคิดหลักๆ จากเนื้อหาที่ได้มานี้แหละค่ะ มาดูกันว่าทำไมเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยจัง แล้วเราจะแบบจัดการกับความรู้สึกตัวเองยังไงดี เวลาเจอเข้ากับตัว คือแหล่งข้อมูลเปิดประเด็นมาได้น่าสนใจมากเลยนะคะ เขาตั้งคำถามว่า คนที่หายไปจากแชทคือคนที่คิดถึงเราที่สุด ฟังดูแบบโลกสวยมากเลยนะคะ แต่เอาเข้าจริงเรื่องมันก็ควรซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จริง ๆ มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย แหล่งข้อมูลเขาก็ชี้ชัดว่าการหายไปเนี่ยไม่ได้แปลว่าไม่แคร์เสมอไปนะครับ มันมีเหตุผลเยอะแยะไปหมดเลย อาจจะงานยุ่งจริง ๆ ก็ได้ หรือชีวิตเขามีเรื่องอื่นที่ต้องให้ความสำคัญกว่า หรือบางทีอันนี้อาจจะฟังดูใจร้ายนิดนึงนะ เขาอาจจะไม่ได้รู้สึกอินกับบทสนทนาเท่าเราก็ได้ครับ
อืม ตรงประเด็นเลยค่ะ แล้วไม่ยังมีเรื่องรูปแบบการสื่อสารที่แหล่งข้อมูลพูดถึงด้วย อันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ มีการยกตัวอย่างประเภทที่เรียกว่า avoidance กับ anxious ขึ้นมาด้วย มันคือยังไงเหรอคะ พอจะอธิบายเพิ่มได้ไหมคะ
ได้เลยครับ เรื่องนี้สำคัญมาก คือแหล่งข้อมูลอธิบายว่า คนที่มีรูปแบบ avoidance เนี่ยนะครับ เขามักจะให้ความสำคัญกับความเป็นอิสระมาก ๆ พอรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันเริ่มจะผูกมัด หรือว่าใกล้ชิดเกินไป ก็อาจจะเริ่มถอยห่างออกมา เพราะกลัวเสียความเป็นตัวเองไป
อ๋อ ค่ะ
ส่วนคนที่แบบ anxious นี่จะตรงกันข้ามเลย คือต้องการความใกล้ชิด ต้องการการยืนยันความรู้สึกมาก ๆ พออีกฝ่ายเงียบไปปุ๊บ ก็จะเริ่มกระวนกระวายแล้ว คิดไปต่างๆ นานา เพราะว่าตีความความห่างเหินเนี่ย เป็นการปฏิเสธไปซะหมดเลย
อ๋อ พอเห็นภาพเลยค่ะ แบบนี้ก็แสดงว่าปัญหาอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าเราดีไม่พอ หรือเขาไม่ดีพองั้นสิคะ แต่มันเป็นการที่รูปแบบการสื่อสาร หรือความต้องการในความสัมพันธ์มันไม่ตรงกันมากกว่า เหมือนจิ๊กซอว์คนละชุด พยายามต่อยังไงก็ไม่ลงล็อก
ถูกต้องเลยครับ แหล่งข้อมูลเน้นย้ำตรงจุดนี้เลยนะ ว่าแทนที่เราจะพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อให้เขาสนใจ หรือแบบหาทางเรียกร้องความสนใจให้เขากลับมาเนี่ย ลองเปลี่ยนโฟกัสไหมครับ มาที่การสร้างคุณค่าและความสุขให้ตัวเองดีกว่า ให้ตัวเองรู้สึกดีได้ โดยที่ไม่ต้องรอให้ใครมาเติมเต็ม
อืม ฟังดูเป็นการพลิกมุมมองที่ดีมากเลยนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าใจมันยังติดอยู่กับแชทนั้นล่ะคะ แบบว่ายังอดคิดไม่ได้ แหล่งข้อมูลพอจะมี guideline ให้บ้างไหมคะว่าควรจะรับมือกับความรู้สึกค้างคาพวกนี้ยังไงดี
มีครับมีแหล่งข้อมูลแนะนำว่าอย่างแรกเลยคือพยายามดึงสติตัวเองกลับมา อย่าเพิ่งด่วนสรุป หรือว่าคิดแทนเขาไปก่อน การที่เขาหายไปเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเราเลยก็ได้ อย่าเพิ่งตีความว่าเขาเกลียดหรือไม่ชอบเราครับ
เข้าใจได้ค่ะ แล้วมีอะไรอีกไหมคะ
อีกประเด็นที่น่าสนใจคือ ให้ลองมองความสัมพันธ์จากการกระทำที่มันเกิดขึ้นจริง ๆ ไม่ใช่จากความคาดหวังของเราฝ่ายเดียว คือคนเราแสดงความรู้สึกผ่านการกระทำมากกว่าคำพูดอยู่แล้ว ถ้าการกระทำมันชัดเจนว่าเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับเราเท่าไหร่ เราก็อาจจะต้องยอมรับความจริงตรงนั้นนะครับ
อืม ฟังดูเหมือนต้องใจแข็งพอสมควรเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ต้องใช้ความใจแข็งนิดนึง และสุดท้ายคือ พลังงานที่เราอาจจะเสียไปกับการรอคอย หรือแบบการนั่งส่องแชทเนี่ย ลองเอามาใช้ดูแลตัวเองดีกว่าไหม ทำกิจการที่ชอบที่ทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเอง รู้สึกภูมิใจในตัวเอง หรือออกไปเจอเพื่อนบ้าง เปลี่ยนบรรยากาศให้ใจเราได้พักจากเรื่องนั้นไปบ้างครับ
สุดยอดเลยค่ะ เหมือนเป็นการดึงเรากลับมาอยู่กับความเป็นจริง แล้วก็ให้ความสำคัญกับใจตัวเองก่อนเลย
ใช่ครับ แล้วก็หัวใจสำคัญที่แหล่งข้อมูลสรุปไว้ ซึ่งผมว่ามันคมคายมากนะ คือคนที่สนใจเรา เขาจะทำให้เรารู้ ไม่ใช่ให้เราสงสัย มันเหมือนเป็นหมุดหมายให้เรากลับมาตั้งหลักได้ สังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ แทนที่จะปล่อยใจให้ล่องลอยไปกับการตีความต่างๆ นานา ซึ่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ย การดูแลใจตัวเองนี่แหละครับสำคัญที่สุดเลย
สรุปจากการคุยกันวันนี้ เราก็ได้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยนะคะ ว่าการหายไปจากแชทเนี่ยมันมีสาเหตุได้หลาย ๆ มาก แล้วหลายครั้งก็ไม่ได้เกี่ยวกับเราโดยตรงเลย การทำความเข้าใจเรื่องรูปแบบการสื่อสาร ก็ช่วยให้เราเห็นมุมมองใหม่ ๆ ด้วยค่ะ
ใช่เลยครับ และสิ่งสำคัญก็คือ การไม่กระโดดไปตัดสินหรือคิดแทนอีกฝ่าย แต่หันกลับมาโฟกัสที่การดูแลใจตัวเอง สร้างคุณค่าให้ตัวเอง แล้วก็มองความสัมพันธ์ตามความเป็นจริงที่มันปรากฏผ่านการกระทำนะครับ
แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราคะ บางทีการเข้าใจความแตกต่างหลากหลายของผู้คน การจัดการความคาดหวังของตัวเอง และการกลับมารักตัวเอง อาจจะเป็นทักษะที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้ ในการนำทางความสัมพันธ์ในยุคดิจิทัลที่ทุกอย่างมันดูเหมือนจะเร็วแล้วก็ฉาบฉวยไปหมด
นั่นทำให้เราอาจต้องกลับมาขบคิดกันต่อเหมือนกันนะครับว่า ในโลกที่การเชื่อมต่อง่ายแค่ปลายนิ้วเนี่ย แต่ความสัมพันธ์กลับดูเปราะบาง แล้วก็เข้าใจยากขึ้นทุกวัน เราจะสร้างสมดุลที่มันพอดีพอดีระหว่างการสานสัมพันธ์กับคนอื่น กับการรักษาพื้นที่และความสุขของตัวเองได้อย่างไร อันนี้เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจจริง ๆ ครับ
สุดท้ายนี้นะคะ เยียวยาจังขอบอกไว้ว่า ถ้าคนที่หายจากแชทคือคนที่คิดถึงเราที่สุด แล้วคนที่อยู่ตรงนี้ตลอดล่ะ เราลืมคิดถึงเขาไปหรือเปล่า หายไปไม่เป็นไรแต่ถ้าใจเรายังอยู่ ดูแลมันดีๆนะคะ ถ้าชอบการพูดคุยครั้งนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ให้เพื่อนที่หายจากแชทฟังนะคะ <laughs> แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งหน้าค่ะ ที่นี่คือเยียวยาจังพอดแคสต์เพราะบางเรื่องไม่ต้องลืม แค่เข้าใจก็พอแล้ว วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ